ถ้ามันสมบูรณ์สมบูรณ์นี่น่าจะเป็นสิบโลเลยนะ ยาวเท่าเบาะรถนะครับ สิบสองโล สิบสองโลหมานๆครับ ไซส์แปดโลหรือเก้าโลเลยครับ ดูนะครับ นี่ครับ ใหญ่จริงครับ รถถังครับ มาจอดอยู่บนรถกระบะ สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม แนะนำเกริ่นดังไม่ได้มากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชม นะครับว่า มากับบ่าวอ้อนะครับบ่าวอ้อมายิงปลา เดี๋ยวเรามารับชมด้วยกันนะครับ ยิงปลาตอนเช้านะครับ รับชมไปด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ยิงไปละโดนด้วยนะครับ นู่นครับ กลางน้ำ นู่นเห็นเม็ดขึ้นไหมครับ นู่นครับเห็นเม็ดไหมครับ
โอ้อะไรกันจัง
มาเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ไปไหนอะ ปลาลอยเต็ม
เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับ ยิงไปละ
แล้วค่อยปล่อยสายกูจะลงไปตัก น้ำดึงก็ปล่อยไปเลย
รอนะครับเดี๋ยวรอเอาเรือมา เพราะว่าเราดึงเอาขึ้นไม่ได้ เราดึงเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราเอาเรือมานะครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับนานะลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ต้องเอา เรือนะครับ เพื่อไปตักเอาปลาที่ที่ยิงเอาไว้นะครับเพราะลงไปไม่ได้นะครับมันยิงแล้วม้วนไปพันสาหร่าย แต่ยิงได้ไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง มาแล้ว ตัวใหญ่มาก
ดัน
ไปเต้เราไปรอฝั่งนู้นเลย
ใช้จับดูหน่อย
จับหางเลยดิ จานใครอ่ะ โอ้เสร็จลมเลยว่ะเต้
โอ้โห
ยี่สกครับกลายเป็นปลานิล
ปลานิลนะครับ บ่าวอ้อ โอ้เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยโอ้โหตัวใหญ่
ดูดูนี่ลำเลือง
สวยเลย
นู่นอีก
ปลานิลนะครับ
โอ้ขีดแดงเลย ถ้าตายเน่าเสียดายไหนเลย
อันนั้นก็ได้อยู่ในเรืออยู่
ไหนยิงโดนเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นตัวที่บ่าวอ้อยิงยิงไว้แล้วนะครับปลายี่สก เดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันนะครับตัวที่บ่าวอ้อยิงไว้นะครับ เลยไม่ได้มาดู โหตัวใหญ่มากเลย
ความยาวดูความยาว
รถถังรถถัง โอ้มันยังเหลือรอดอยู่เนาะ รถถังนะครับ ประมาณกิโลนะแปดได้ไหม
แปดโล
แปดโลได้ ตัวใหญ่ครับ รถถังครับ
เอาจะบอดรถอะ
เช้านี้ก็ได้สองตัว
ว่าจะบอดรถป่ะ
ปลานิลตัว โอ้โหใหญ่จริง
เดี๋ยวเราบอดรถเลยว่ะ
ถ้ามันสมบูรณ์สมบูรณ์นี่น่าจะเป็นสิบโลเลยนะนะ ยาวเท่าเบาะรถนะครับ แต่เราไปดูนะครับ ของทุกๆคนดีกว่า ว่าเขาได้กันกี่ตัวนะในวันนี้นะครับ เมื่อกี้นั่นเป็นส่วนหนึ่งของ บ่าวอ้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูของผู้ช่วยเต้นะครับว่า จะได้กี่ตัวนะครับแต่ เขาเกินเกินเอาไว้ว่าของเขาตัวใหญ่กว่าของบ่าวอ้อนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันครับ
เต้มันก็ใส่เล่น
อันนี้ก็ของผู้ช่วยผู้ช่วยเต้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม นี่นะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ตะภาคหางแดงนี่เองนะครับ ที่ผมให้ดูในกำมังนี่ ถือว่าเป็นส่วนน้อยครับเทียบกับ ที่อยู่บนกระบะรถนะครับ โห ไซส์ใหญ่เลยครับ ตัวนี้น่าจะ สิบได้แหละ
สิบสอง
สิบสองโล เดี๋ยวผู้ช่วยเต้ลองอุ้มหน่อยดิดูหน่อยสิสิบสองโลเนี่ย อ่ะดูนะครับ นี่ ฝีมือนะครับ พลเขาเรียกอะไรพลซุ่มยิงนะครับ นี่เลย โหรถถังครับตัวนี้สิบสองโล สิบสองโล หมันหมานครับ แล้วตัวเนี้ย โหนี่ท้องไข่ ยังไม่ยังไม่ไข่ออกมั้งเนี่ย เออ ตัวใหญ่ครับ สิบ ตัวนี้สิบสองตัวนี้นี่น่าจะแปดได้เนี่ย แปดแล้วเท่าไหร่ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูดูไปด้วยกัน สิบครับ นั่นฮะ สิบโลนะครับสิบโลกว่า แต่ตัวนี้น่าจะเท่าตัวที่เบาได้เบาอ้อได้ แปดโลได้ โหเยอะจริงๆครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับใหญ่มาก สาเหตุก็คือที่ ที่มันยังมีไซส์ใหญ่ๆอยู่แบบนี้นะครับก็คือ อ่าภายในสระนี้นะครับ มันมีสาหร่าย เราไม่สามารถที่จะตกได้นะครับ ตีไปก็จะตีหน้าดินก็ค้างอยู่ที่สาหร่าย ไม่สามารถตกได้นะครับต้องให้ให้นานาได้ได้รับชมและได้รู้ก่อนนะครับว่ามันไม่สามารถตกได้ คนในชุมชนก็เลย เปลี่ยนแปลงวิธีการหากินนะครับก็เป็นการยิงเอาดีกว่าโดยการใช้ลูกดอกนะครับใช้ลูกดอกนะครับ
ช่วงไปต้มไปแล้ว
แน่นนะครับสาหร่ายมันแน่นจริงๆครับแต่ก่อนนี้ก็เป็น สามารถแข่งเรือได้นะครับระยะจากริมนู้นนะครับจนถึงริมบ่อฝั่งนี้นะครับ
ไปร้านอาหาร
แต่ก่อนเนี่ยแข่งเรือนะครับเพราะมันไม่มีสาหร่ายทุกวันนี้ไม่สามารถแข่งได้แล้วนะครับเพราะสาหร่ายมันเยอะนะครับ โอเคนะครับก็ ฝากคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะครับให้ กับนานาได้รับชมกันนะครับ ดูนะฮะ วันนี้
ตะเพียนนี้เอา
ตัวใหญ่ตะเพียนนี่ก็ไซส์เกือบสามแล้วมั้ง
โลกว่าเนี่ย
สองกว่า
วันนั้นมันได้หลายตัวปลาตะเพียนใหญ่
ดูครับ นี่ รถถังครับ มาจอดอยู่บนรถกระบะ โอเคครับฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับน้ำบานออนไลน์ทีวีนะครับ โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ